ความที่เธอไลฟ์ๆอยู่เดินไปหาแม่เฉยทุกคน เรียกแม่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  เอ็นดูอ่ะปายพูดกับแม่น่ารักมาก น้องปาย เราไม่ค่อยเห็นน้อง feel นี้ไง เนี่ยเขาจะแทนตัวตัวเองกับแม่ น้องปายพี่เบสเขาก็แทนตัวว่าน้องปาย อืม แม่เบสกับแม่เบนค่ะ เขาจะแทนตัวเขาว่าน้องปาย น้องปาย น่ารักแสบ แกล้งแม่ค่ะ เธอพูดกับแม่เนี่ย น้องปายอย่างนั้นน้องปายอย่างนี้ เฮ้ย ทุกคนพูดเป็นเล่นไป ดูเขาอะ เขาคุยกับแม่เขาอะ น่ารักอะดูแบบดูไม่เบื่อมันมันแบบเราไม่ค่อยได้เจอ feel นี้ไงนึกออกไหม เราไม่เคยส่วนมากเขาจะแทนตัวว่าผมอย่างนั้นผมอย่างนี้ ไปอย่างนั้นไปอย่างนี้ เรียกแทนตัวเองว่าปายเนี่ยก็จะน้อยมาก ส่วนมากเขาจะแทนตัวว่าผมพอพวกเรามาเจอ feel เนี้ยชอบอะมันน่ารักอะ อืม ไม่รู้คุยกับแม่น่ารักมาก
แม่แม่แม่ แม่ แม่ แม่แม่แม่ แม่ ทำอะไรยาย
ซักผ้า
น้ำขิง
มาจากไหนน้ำขิง
เอาเขาไปไลฟ์สดอยู่สวัสดีหน่อย
ทำไมอ่ะ อ๋อแม่ขี้เหร่ ค่าสวัสดีมีไหม
ไม่มีไปละ
อย่าไปว่าแม่นะ
ว่าแล้ว
แม่มือหนึ่งทางด้านการไลฟ์สดนะขายขนมเพลินอย่างเดียว
ก็เห็นไลฟ์ทุกวันเลย
พักนี้แม่ไม่ว่าง
ทำไมอ่ะ
แต่ไม่ได้ไลฟ์เก็บเลยนั่นน่ะ
เก็บอะไร
จะอะไรอีกเสื้อยืดแต่นี้เสื้อยืดอันนั้นเสื้อพี่เบสเอาขึ้นรถแล้ว
โอเค
ได้ไหม
เสื้อพี่กิตนี่ไงเสื้อพี่กิต
เอาเอามาจากไหน
เสื้อ อยู่ใส่ร้องเพลง
โอ้สั่งเยอะเนาะ
ไม่พี่แฟนคลับส่งมาให้ไปไม่เลิกสั่งเสื้อแล้วนะ
เอาเหรอ
ใช่
มี ยาแก้ เจ็บคงเจ็บคอแก้หวัดไหม ก็จะสั่งยากับน้องตาหน่อยนี่ ขึ้นเขาน้ำมูกไหลแล้ว เป็น
ร่างกายคนแก่ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ
มันไม่ไม่ไม่ดีตั้งแต่ก่อนขึ้นเขาละ
มียาอยู่ เม็ดละยี่สิบ
อันนี้แม่ซื้อยามาจากนู่นกินหมดแผงหนึ่งไม่มีดีขึ้นเลย
แม่ส้ม น้องแตง น้องต่าง น้องเต่า ขอบคุณครับ แนนหนอนนอนตะแคงขอบคุณครับ กินข้าวหรือยังแม่ เขาถามแม่
แม่กินข้าวกับพี่เบส
กินข้าวกับอะไรครับ
โอ้เยอะมากเลย
มีคนส่งของมาให้เยอะเหรอ
ใช่
ส่งของขอบคุณทุกคนที่ส่งของมาให้ด้วยนะครับผมอาจจะไม่ได้ถ่ายลงสตอรี่นะ เพราะว่าแม่กินไปหมดแล้วครับ
<laughs> จัดการให้กินกับพี่เบสเขาบอกว่าจะอ้วนขึ้นละ กินเยอะ
แม่เบนหุ่นดีมากโอ้ย
โอ้แม่หุ่นแบบนี้มานานมากเลย
อืมใช่ แม่หุ่นแบบนี้มานานมาก แสดงว่าหุ่นดีมา มาตลอด
<laughs> พยุงอย่าให้ผอม
พยุงอย่าให้ผอม พยุงอย่าให้อ้วน
<laughs> พยุงอย่าให้ผอม
ตกลงอ้วนหรือผอม
ไม่ผอมแล้วก็ไม่อ้วน เอาไหมอันนี้ใส่แล้วใช่ไหม
ไหน
อันนี้ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
แต่ว่าไม่น่าจะทันแล้วล่ะ เพราะว่าซักไปแล้ว รอบสุดท้าย เป็นถุงอะ
ก็ถอดออกจากถุงสิพอดีไม่อ้วนผอม ขอนแก่นหนาวหรือยังแม่
ขอนแก่นตอนแรกเหมือนจะหนาว ไปไปมามาร้อน
อืม สรุปร้อน
<laughs> ร้อนเสื้อสวยว่ะ เสื้อสวยมาก
เวลาอยู่กับแม่เหมือนเด็กเลย อยู่เฉยๆเวียนหัว แม่เบนทำไร นี่ในเสื้อไปใส่ร้องเพลงหรือเปล่าแม่
ก็จะใส่ไปเพราะอยู่บนรถมีแล้ว วันนี้เอาขึ้นไปแล้ว ไม่มั่นใจว่าจะใส่ไหม
กระเป๋าน้องไปยังอยู่ดีปะเนี่ย
มันมีแต่ฝุ่นเช็ดออกแล้ว ก็ไปต่อ
ถือถือกระเป๋าไป แม่ไปใช้ยังไงให้กระเป๋าพังสีชมพูลงไปซื้อให้แม่
ทุกใบ อันหนึ่งล้อหลุด อันหนึ่งหูหลุด และไอ้ครั้งล่าสุดไอ้ตัวนั้นน่ะ ก็คือแบบว่า มันน่าจะปิดไม่ได้ หูหลุดสองอัน เพราะฉะนั้นชำรุดหมดเลย
ก็ไปซื้อให้แม่แบบตัวราคาเท่ากันเลยนั่นน่ะ ตัวเหมือนกับตัวสีทองไปสีทองไปใช้แบบ เขาก็ขึ้นน้ำก็ลง
ไม่รู้เหมือนกัน แต่แบบว่า
แม่เขาทำพังหมดเลย
แม่ไม่ได้ทำพัง ส่วนมากว่าก็เดินทางเครื่องสายการบินต่างๆ นานาไม่ไม่ดูแลให้ดีเลยชำรุด
เขาก็เลยโยนของแม่เหรอ
อืมพัง
แม่เบนเที่ยวบ่อยกระเป๋าเลยพังเห็นไหมเขาบอก <laughs>